สวัสดีค่ะเมย์ เทย์เลอร์ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความก็เป็นการแบ่งปันเคล็ดลับขายคอร์ส 5 หลักที่ได้ผลที่สุด ที่ผลดีที่สุดของตัวเองค่ะ โดยที่ไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาก็ มี สองเคล็ดลับด้วยกันก็คือแรกก็คือใช้ YouTube แล้วก็ให้เขาส่ง ข้อความติดต่อมาโดยตรงอะค่ะ direct message DM ที่นี่ก็ให้เขาติดต่อมาทางไลน์แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือจาก YouTube แล้วก็ ให้เขียนอีเมล แล้วก็แจ้งเกี่ยวกับ ตอนกรณีที่อัปโหลดวิดีโอคลิปใหม่ก็เขียนอีเมล แล้วก็แจ้งเขาว่าทราบว่าอ๋อได้อัปโหลดวิดีโอ คลิปใหม่แล้วก็มี หลักๆก็ 2 วิธีด้วยกันก็เป็นวิธีที่ไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาเลยค่ะ ก็ได้ราคาคอร์สก็ 4995 เป็น คอร์ส High-Ticket คอร์สแรกของเมย์ค่ะ ก็สรุปคือถามว่าคุณทำ คอร์สสนใจที่จะทำคอร์สออนไลน์ 5 หลักขายก็มี 2 วิธี วิธีแรกก็คือใช้ YouTube ให้เขาลูกค้าติดต่อทางไลน์หรือว่าทาง Facebook Messenger เป็น DM Direct Message แบบที่ 2 ก็คือกรณีที่คุณต้องการที่จะทำ email marketing ก็แนะนำให้คุณทำ email marketing เพราะว่าเป็นการสะสม lead สะสมอีเมลลูกค้าคนที่สนใจค่ะ ก็ไม่สามารถก็คือคุณมีอำนาจควบคุม 100% 100% ไม่มีใคร ที่จะเอาแย่งอีเมลของคุณไปได้ค่ะ เพราะว่าการที่คุณไปใช้ YouTube Facebook IG TikTok เหมือนกับว่าคุณไม่มีอำนาจควบคุมก็ประมาณนี้ค่ะ สรุปก็คือใช้ direct message ถ้าหากว่าคนยังไม่พร้อมที่จะศึกษาวิธีการทำ email marketing ทีนี้ขอเสริมนิดนึงสำหรับการทำอีเมลนี่ คนไทยที่เปิดอีเมล เปิดอ่านอีเมลของมาอยู่ที่โดยเฉลี่ยนะคะ54-55%ซึ่งถือว่าสูงมากๆ เพราะว่าโดยเฉลี่ยก็เปิดอ่านแค่ 25%เท่านั้นนะคะ ก็ถามว่าคุณยังเพิ่งจะเริ่มทำเพิ่งจะเริ่มขายคอร์ส ก็ใช้วิธี ให้ลูกค้าติดต่อทางไลน์หรือว่า Facebook Messenger ก็ได้ แต่ว่า แนะนำให้คุณทำเก็บอีเมลลูกค้า ให้ทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ถ้าคุณสนใจ ลงเรียนโปรแกรมขายคอร์ส 5 หลัก ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์แล้วก็ coaching 12 เดือนก็ คอร์สออนไลน์ก็คุณสามารถที่จะเรียนได้ 12 เรียนได้ตลอดชีพนะคะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งฟรีอัปเดต แล้วก็มี coaching แล้วก็มีทางเรียนทางซูมมี coaching course ทั้งหมด 12 เดือนด้วยกัน ถ้าหากว่าคุณชำระเงินเข้ามาภายในวันที่ 5 เดือนหน้า 5 มกราคม 2024 ก็จาก 12 เดือน coaching 2 1ต่อ 1 ทางซูมก็เพิ่มเป็นจาก 12 เป็น 15 เดือนค่ะ ก็ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะ ขายคอร์สออนไลน์ 5 หลักต้องการทำธุรกิจนี้ไม่เปิดรับนักเรียนรุ่นที่ 1 จำกัดแค่ 5 คนเท่านั้น เพราะว่าต้องสอน 1 ต่อ 1 ทางซูมด้วย รายละเอียดสำหรับวิดีโอคลิปนี้ค่ะ ที่ไม่ทำ เกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สนี้รวมถึงโบนัสมูลค่า 50,000 บาทเนี่ย ก็รายละเอียดจะอยู่ใน description นะคะถ้าว่าคุณต้องการที่จะลงเรียนโปรแกรมนี้หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมาทางไลน์ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในกระสำหรับวันนี้ไม่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ